สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง PoPo Gust นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมนี้นะทุกคนมันชื่อว่า Yandere Simulator มันไม่ใช่เดเลยนะ Yandere โดเรนะคะ แล้วก็งงนะคะว่าทำไมมันถึงเขียนว่า Yandere เกมนี้นะก็ คือเหมือนจริงมาก แต่แบบตัวละครคือหัวฟ้าหมดเลยอะทุกคน แล้วเวลาเราเดินไปใกล้ๆนะคะ มันก็จะฆ่าเราเอง เนี่ย คือตั้งแต่เล่นมาเราอยากฆ่ารุ่นพี่ที่สุดแล้วอะทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ คือเราอัดคลิปมาหลายเกมนะคะ ทุกคน คนก็ขอแบบสอนล้างเลือดหน่อยค่ะ สอนล้างเลือดหน่อย มันล้างไม่ได้นะคะไอเกมพวกนั้นอะแต่เกมนี้ล้างได้ถูกใจไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีชุดนะคะ เดินเข้าไปที่ชุดที่เดินเข้าไป ตึ๊บ นี่ค่ะ ก็จะได้เสื้ออันใหม่นะคะ สำหรับใครที่ อยากเล่นแบบล้างเลือดได้และแบบ แนวฆ่าสังหารโหดก็นี่ค่ะทุกคน อุ้ยเพื่อนเห็นเพื่อนเห็น อุ้ยนี่เห็นค่ะทุกคนอุ้ยพวกอยากไปได้ มันจะออกโรงเรียนได้ไหมไม่ได้แล้วใช่นี่ไม่ได้เนี่ยอุ้ยทำไมได้แค่นี้ สังหารโหดค่ะทุกคนไป คน แล้วก็เราจะมาสังหารโหดใช่ไหมล่ะก็ต้องฆ่าทุกคนสิ ใครมันทำผมตามฉัน มันทำสีผมเองฉัน ก็ต้องฆ่าค่ะ นี่ค่ะ ฆ่าไปเลย ตายตายไปสิแก ตายตายไปเลยค่ะมาฆ่าอีกค่ะ คนนี้กรีดดังมาก ข้างหลังคือ ไม่ห่วงเพื่อนตัวเองเลยเหรอคะเนี่ย เข้าไปฆ่าเลยค่ะ ก็ตายสิ ฉันจะฆ่าแก แล้วก็ คือมันจะมีคนเห็น มันจะมีคนเห็นนะคะโอ้ยขออภัยค่ะ มันจะมีคนเห็นนะว่าแบบ เราฆ่าใครแต่มันจะไม่ใช่แบบ เราฆ่าทุกครั้งแล้วเขาจะเห็นทุกครั้งนะ นี่ค่ะมาเปลี่ยนเสื้อนะ ไปค่ะทุกคนฆ่าคนนี้ไปเลย ตายไปสิแก ตายแล้วก็นี่มัวแต่กินน้ำไม่รู้ภาษาอะไรคะ ฆ่าไปเลย ต่อไป นี่ค่ะ อันนี้ อยู่หลังโรงเรียนใช่ไหมนี่คือหลังโรงเรียนใช่ไหมคะทุกคน อยู่ตรงน้ำพุน่าจะเป็นเหมือนโอซามะกับไดบารุเนาะใช่ไหมคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันก็ฆ่าละค่ะ ฆ่าให้หมดค่ะฆ่าให้หมด แกคนสุดท้ายของ แกคนสุดท้ายนะคะ ก็จะฆ่าแกโดยการ อย่างโหดเหี้ยมค่ะ ตายไปเลยคนสุดท้าย นี่นะคะโอ้โหโอ้โหนี่ดันดันดันศพไปตรงอื่นเลยค่ะ นี่ค่ะคุณครู คุณครูไม่สามารถฆ่าได้ค่ะ คุณครูคือสูงจัดอะทุกคน นะคะ นี่ค่ะดูดิ ต่อไป ทำการเปลี่ยนเสื้อค่ะ เอาไหมเปลี่ยนเสื้อไหมแบบถ่ายรูปกับรุ่นพี่ จังสังหารโหดใช่ไหมคะนี่ค่ะ โหดไหมโหดไหมโอ้ ยคนคือมันจะนี่ค่ะ เนี่ย มันชอบแหลกอะ คือถ้าจะเล่นอะ คือต้องแบบ คือจะเครื่องนี้ยังไงก็จะแหลกอะทุกคน ต่อไปเราเดินเข้าไปที่ใกล้รุ่นพี่นะคะทุกคน แต่เราต้องไม่เปลี่ยนเสื้อก่อนเดี๋ยวรุ่นพี่จะแบบเกลียดเราเอา เดินเข้าไปใกล้รุ่นพี่เสียงจะแบบ เสียงเพลงจะเปลี่ยนแล้วก็หน้าเราจะแบบเหมือนคนคลั่งรักอะนะคะทุกคน ลองไปเล่นเอานะนี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาเรานะคะ นี่หน้าตาคนข้างรัก รุ่นพี่คะ ตอนนี้ในโรงเรียนก็เหลือแค่สองคนแล้วนะคะ ก็แบบ เรามาในแบบสังหารคนสังหารโหด รุ่นพี่จะรับเราเป็นแฟนไหมคะ ไม่อะไม่ต้องบอกไม่ใช่ไหม รุ่นพี่ไม่ชอบรันจังหรอ รันจังทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้คู่กันนะคะต่อไปคือแบบ เอาศพอีกคนนี้ก่อนนะคะ ใช่ไหมมังอาจมีใกล้รุ่นพี่ฉันได้ ก็เลยว่าฉันจำกัดอุ้ย กำจัด ไกลๆแบบตายแล้วนี่ใกล้รุ่นพี่ฉันทำไมฮะ แล้วนอนตาย ดูแต่ละคนที่นอนตายดิทุกคนค่ะอุ้ยฝาแฝดปะเนี่ย นอนตายเหมือนกันเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย อันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วย แฝดสี่ เนี่ยฟ้า เวอร์ชันเก่าของอันนี้คือแบบ คนมีหลายคนมากแล้วแบบผมคือไม่ได้อันเดียวกันอะมีหลายสีแบบแค่โอซนะมีลายบาลูมีเยอะอะ แต่เวอร์ชันนี้ มีแค่แบบผมเดียวสีฟ้า ก็แบบแอบเสียใจนิดนึงนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเอ้ยไม่ใช่สิอย่าลืมกดไลค์ตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทุกคนก็เรามาแจกเกมอีกแล้วคือแจกบ่อยมากเลยนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย